สวัสดีค่ะพี่น้อง กัลยาณมิตรทุกคน วันนี้ต้อยมาแบบหน้าสด เดี๋ยวต้อยจะพาพี่น้อง FC มาดู ต้อยแต่งหน้าจากหน้าไม่รู้จะออกมาเป็นหน้าคนเป็นหน้าผีหรือจากหน้าผีเป็นหน้าคนมาลุ้นกันนะคะ <laughs> ทำไมถึงได้มาแต่งหน้าให้พี่น้องกัลยาณมิตรได้ดูเพราะว่า วันนี้มันเหงาเหงาจริงๆ ตอนนี้ต้อยอยู่บนเรือ แม่น้ำดานูบที่ประเทศออสเตรีย กำหนดการล่องเรือคือวันที่ 28 ถึงวันที่ 4 จาก เรือจะแล่นจาก พาเซาเนาะ ไปที่กำหนดนะตามกำหนดการจากพาเซาไปเวียนนาเมืองหลวงของประเทศออสเตรีย แล้วก็ไปบราติสลาวา เมืองหลวงของสโลวาเกียแล้วก็ไปที่บูดาเปสต์เมืองหลวงของ ฮังการี เป็นระยะเวลา 8 วัน ทีนี้ ปรากฏว่า ปัญหาก็คือที่ บูดาเปสต์ที่ฮังการีน่ะน้ำมันน้อยถ้าสมมติถ้าเรารอไปตอนหลัง มันจะ เรือมันอาจจะแล่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรือก็เลยต้องแล่นไปที่ บูดาเปสต์ก่อนคือฮังการี ปรากฏว่า พวกเราอะต้องนั่งอยู่บนเรือตั้งแต่ เมื่อวันศุกร์ตอนเย็น 5 โมงเย็นแล้วคืนวันศุกร์1คืนวันนี้วันเสาร์ทั้งวัน เราก็จะไม่ได้ลงจากเรือเราอยู่บนเรือตลอดวันแล้วก็คืนนี้อีก1คืนเท่ากับ2คืน1วัน เราไม่ได้ลงไปเที่ยวไหนเลยเราจะอยู่บนเรือแล้วทีนี้ ต้อยก็ไม่รู้จะทำอะไรต้อยก็เลย มานั่งแต่งหน้าพาพี่น้อง FC แต่งหน้าไปกับต้อย เปลี่ยนจากหน้าแมวเป็นหน้าคนหรือหน้าคนเป็นหน้าผีก็ไม่รู้มาลุ้นกัน แต่งหน้าของต้อยก็จะใช้มือมันรวดเร็วดีพู่กันมีค่ะแต่ไม่ใช้เพราะว่าจะใช้แบบนี้มันสะดวก สบายระบายสีอยากได้สีอะไรก็ป้ายลงไปเลยพี่น้องเอ้ย ทำไมผู้หญิงเวลาแต่งหน้าน่ะ มันชอบทำหน้าบูดหน้าเบี้ยว เขียนคิ้วหลิวตายักคิ้วหลิวตาไปทั่ว <laughs> มองแล้วก็อดขำไม่ได้แต่ว่ามันก็เป็นความสุขเนาะ ต้อยกับคนหนึ่งแหละชอบระบายสี รู้ไหมต้อยระบายสีแล้วต้อยก็คิดถึง นักวาดภาพคนหนึ่งเขาชื่อบ๊อบโรสเขาเป็นคนอังกฤษเป็นคนอเมริกา เขาจะวาดรูปเกี่ยวกับธรรมชาติเก่งมากแล้วต้อยน่ะต้อยชอบดูเขา เวลาเขาวาดรูปเขาจะมีสีมีพู่กันให้ดูด้วยเรียนไปพร้อมอ่ะนะ ว่าจะลงสีอะไร แล้วต้อยน่ะต้อยชอบต้อยก็บอก คุณตาว่าซื้อให้ฉันน้อยฉันอยากวาดตาเขาก็ซื้อให้ ทั้งสีทั้งอุปกรณ์วาดรูปทุกอย่างว่าบ๊อบรถวันนี้บ๊อบรถจะวาด รูปวิวอะไรส่วนใหญ่เขาเป็นรูปวิวอะเนาะ แล้วต้อยน่ะชอบวิวเวลาฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้มันจะสลับสีกันสวยเนาะ นั่งวาดไปพร้อมๆกันเขาบอกใช้สีนี้นะเอาทำอย่างนี้อย่างนี้ ทำไปพร้อมเขาแต่ทำไมเวลาตอนเสร็จน่ะรูปของบ๊อบรถน่ะสวยสวยแต่ของต้อยมันเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ดูแล้วก็ขำเตงเนาะพี่น้อง <laughs> มันก็ ทำได้ไม่เหมือนเขาบางทีเราก็อยาก ปาก อยากได้ปากเวอร์ก็เขียนใหญ่ๆอยากได้ปากน้อยก็ระบายน้อยๆคิ้วต้อยชอบเขียนเอง เบี้ยวมั่งบูดมั่งช่างมัน ความสุขของเราเนาะเราไม่ต้องไปซีเรียสถ้าเราทำแล้วเรา มีความเชื่อมั่นในตัวเองมันก็มีความสุขเราไม่ต้องไปแคร์สายตาคนอื่น แต่ก็จะมีคนรู้จักคนหนึ่ง แกก็จะถาม ต้อยตลอดว่า ยาย ทำไมยายถึงแก่แท้ พี่น้องแล้วจะตอบยังไงล่ะ ต้อยก็บอกว่า ยายน่ะเกิดนานแล้ว ยายเกิดนานยายก็ต้องแก่สิคะ จะให้ยายอ่อนได้ยังไงจริงไหมล่ะเอ้า เกิดนานแล้วมันนี่ ทาอายไลเนอร์ไปนิดนึง บางวันถ้ามีเวลามีอารมณ์ก็ จะเอาสกอตเทปมาแปะทำตาสองชั้นให้ตามัน มีมิติมีตาสองชั้นแต่ถ้าแต่งเล่นๆแบบนี้ เราก็ไม่ต้องไปใส่ให้มันเสียเวลาป้ายชอบสีไหนก็ป้ายลงป้ายลงพี่น้องเอ้ยความสุขมันอยู่ใกล้ตัวเรานี่แหละ ไม่ต้องไปหามันที่อื่นบางทีกูไปแล้วออกไปข้างนอกเนาะ มันเลอะอ่ะมันเลอะก็ไม่มีใครบอก พอเข้ามาถึงบ้านดูกระจกตกใจเต็งไหมเอ้ยไม่รู้เลอะไปตั้งแต่ตอนไหน นี่ เสร็จแล้ว สุดฝีมือก็จะได้สวยขนาดนี้แหละสวยในแบบที่เป็นของเราเนาะไม่ต้องไปเหมือนใครอะไรที่เป็นความสุขทำไปเลยพี่น้องเดี๋ยวใส่สันจมูกนิดนึง สมูกดูสันเป็นคมโอ้ยเป็นลำไย ผมก็ไฮไลท์สวัสดีค่ะขอให้สุขภาพดีมีความสุขทุกคนพบกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย